เปิดจองแล้ววันนี้จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน ที่ดินเงินผ่อนราคาถูกพิกัดช่องแมวสายบุรี ราคาถูกมากราคาเริ่มต้นเพียงแค่ห้องละ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นทำเลดีอยู่ในชุมชนบ้านช่องแมว อยู่เยื้องๆกับโรงเรียนบ้านช่องแมว ด้านหลังแปลงจะเป็นปอเนาะปอเนาะบาบอโซทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีตลาดอ่าเป็นตลาดนัดแล้วก็มีบรรยายศาสนา มีทั้งตลาดแล้วก็มีคนมาฟังบรรยาย แล้วก็ด้านหน้าฝั่งนี้ก็จะเป็นชุมชนบ้านช่องแมวหรือเป็นชุมชนใหญ่ หรือชุมชนชอแมมีมัสยิดห่างจากตัวเมืองสายบุรีเนี่ยเพียงแค่ สาม กิโลเท่านั้น ห่างจากถนนสีเลนเนี่ยเพียงแค่ สอง กิโล หน้าแปลงที่ดินติดถนนลาดยางแบบนี้เลย ตอนนี้สภาพยังเป็นสวนยางอยู่ ซึ่งเราจะโค่นต้นยางแล้วก็ถมดินให้ฟรีเลย ราคาเนี้ยแบ่งเป็น สี่ โซน โซน A B C แล้วก็ D โซนด้านหน้าเนี่ยราคาอยู่ที่ห้องละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น หนึ่งแปลงมี สอง ห้องรวมเป็น สามแสน บาท แล้วก็โซน B เนี่ยราคาห้องละ แปดหมื่นห้าพัน บาท ราคาต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่โซน D เริ่มต้นที่ หกหมื่นห้าพัน บาท ทุกแปลงเนี่ยจะมีเนื้อที่ สอง ห้อง แต่ละห้องเนื้อที่แตกต่างกัน ราคาขึ้นอยู่กับเนื้อที่ ซึ่งที่ตรงนี้สามารถผ่อนจ่ายได้นานสูงสุด สี่ ปี ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ สามพัน บาทเท่านั้น สนใจที่ดินทำเลนี้ทักมาด่วนมาก่อนเลือกได้ก่อน ทักมา Smile Home บ้านและที่ดิน